นี่คือ OnePlus Nord CE ห้า จี นะครับ ตอนนี้แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าถ้าเราจะเล่นเกมประมาณ สอง ชั่วโมง แบตจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ความสว่างของจอค่อนข้างที่จะสว่างมากเลยนะครับ ปรับครึ่งหนึ่งก็พอละ ครึ่งหนึ่งก็ยังถือว่าสว่างเลยนะครับ ตอนนี้เข้า rov นะครับ แล้วก็เริ่มบันทึกเลยนะครับ มาดูในส่วนของเกม rov นะครับ จะมีให้เปิดโหมด frame rate สูงนะครับ สำหรับการแสดงผลสามารถปรับได้สูงสุดก็คือสูงนะครับ ยังไม่สามารถปรับสูงมากได้ เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่า ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือว่าจะมีตัววัดอุณหภูมิ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ตอนนี้แบตลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ ตอนนี้ผ่านมา สิบหก นาทีนะครับ สิบหก นาทีแบตลดมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิของเครื่องก็อยู่ที่ สามสิบแปด องศานะครับ ดูง่ายเลยแบบนี้ มาดูที่เกมต่อไปเลยนะครับ Free Fire สำหรับเกม Free Fire นะครับ ก็ยังไม่สามารถปรับแบบเต็มจอได้นะครับ ก็จะมีแถบสีดำแบบนี้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ กราฟิกนะเดจะปรับสูงสุดทุกอย่างเลยนะครับก็กราฟิกก็จะเป็นระดับสูง ความคมชัดนะครับ คมชัดระดับสูงเป็นขั้นสูง Shadow เปิดนะครับ ฟิลเตอร์เป็น Ocean frame rate สูงนะครับ ก็เปิดเป็นขั้นสูง ก็น่าจะตามนี้นะครับ ลองเลยนะครับ ตอนนี้ สิบแปด นาที สามสิบแปด วินาทีนะครับ เราเช็คไปเรื่อยๆเนาะแบตลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเรื่องการทัชนะครับ จากที่ณเดชน์ทดสอบมาก่อนหน้านี้นะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ดูทัชลื่นๆดีนะ โอ้ <laughs> โดนอะไรเนี่ย เอ้า <laughs> ตอนนี้ผ่านมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเล่น free fire ต่อไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผ่านมา สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ แบตลดไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับอุณหภูมิของตัวเครื่องตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศานะครับ มาดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ เกม pubg Mobile มาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับ สามารถปรับกราฟิกสูงสุดก็คือภาพ เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate เป็นสูงนะครับ ถ้าเราปรับกราฟิกเป็น ดี นะครับ frame rate จะสามารถเลือก Ultra ได้ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ ณเดชจะปรับกราฟิกเป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate เป็นสูง ดับง่ายๆเลย เดี๋ยว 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 สำหรับเกม pubg Mobile นะครับ ภาพที่ณเดดูนะครับ ก็ดูไหลลื่นนะครับ โดยปกติเวลาเล่นจะแนะนำให้ปรับแบบดีแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับ แต่ครั้งนี้เป็นการทดสอบนะครับ เพราะว่าเกือบทุกคลิปนะครับ ณเดจะปรับแบบนี้ก็ปรับให้เหมือนกันก็แล้วกันเนาะตอนนี้ก็รอบที่สามแล้วนะครับ <laughs> ลงมาตายลงมาตายตลอดเลย มาดูการทดสอบไจโรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปืนตัวนี้ ก็แต่ละปืนไจโรก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกัน นี่ลองปืนนี้ดูนะครับ ตอนนี้ผ่านมา ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ก็เกือบ หนึ่ง ชั่วโมง แบตเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปด องศานะครับ ก็เกือบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แบตลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูเกมต่อไปนะครับ ฟุตบอล pes สองพันยี่สิบเอ็ด ก็แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่า Video Setting นะครับ เดี๋ยวณเดชน์จะปรับตามนี้เลยนะครับ ก็คือ กราฟิก High แล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ นะครับ ตอนนี้เป็นการตั้งค่าแบบเล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับ ภาพนี่ดูเนียนตาเลยนะครับ จะได้ที่ไม่มีบอก frame rate นะครับ ถ้ามีบอก frame rate นี่ น่าจะดีนะครับ โอ้ นี่ไง เดี๋ยวณเดชน์จะเปิด frame rate ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ดูกันชัดๆเลย เฮ้ย แบบนี้ดีนะ เวลาทดสอบนี่ก็โอเคเลยนะ แต่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่เปิดใช่ไหมครับ เพิ่งหาเจอเหมือนกัน <laughs> สำหรับเกมฟุตบอล pes สองพันยี่สิบเอ็ด นะเดว่าปรับแบบ High นี่สบายๆเหมือนกันนะ นี่ถ้าเราปรับแบบ Low นะครับ คิดว่า frame rate น่าจะนิ่งกว่านี้ น่าจะแตะที่ หกสิบ เลยนะครับเนี่ย โอ้โห โดนบ้างแล้วครับ หมดครึ่งแรกนะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ก็ ห้าสิบ กลางๆนะครับ มีตกไป สามสิบห้า สี่สิบ บ้างบางครั้งนะครับ ลูกนี้เรียกว่าหวานเย็นนะครับ เข้ากลางมาเลยนะครับ แล้วก็แปรซ้ายไปเบาๆนะครับ ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ แบตลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมเลยแล้วกันนะครับ มาดูที่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ มา ช่วงที่รอเราก็มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ กราฟิก ตอนนี้ปรับสูงสุดทุกอย่างนะครับ frame rate เปิดเป็น หกสิบ ด้วย ตั้ง skill แป๊บหนึ่ง นี่เอานี้มาด้วย เอ้า มีคนเป็นลม มีคนเป็นลมสองคน เล่นแบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกมโหมดดูนะครับ นี่นะครับ เพิ่ม Ragnarok โอเค เราจะได้ดู frame rate กันด้วยนะครับ นี่ frame rate ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็มาที่เซิร์ฟ อ่า เฮมดอร์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Highland นะครับ ดูฉากนะครับ สวยงาม นี่ดูสิ น่าเล่นนะครับเกมนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็อยากเชิญมาอยู่กิลด์เดียวกันนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเล่นแล้วยังไม่มีกิลด์นะครับ มาอยู่กิลด์ด้วยกัน อันนี้ข้อมูลกิลด์นะครับ ชื่อกิลด์นี้ V b e b นะครับ ก็ลองทักมานะ เดย์ก็หาเพื่อนเล่นอยู่นะครับ ก็ช่วยกันส่ง quest กิลด์ <laughs> ส่ง quest กิลด์ด้วยกันนะครับ เล่นด้วยกัน ในฉากเก็บเลเวลนะครับ frame rate จะตกลงมานะครับ frame rate จะตกลงมาเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับเอฟเฟกต์มันเยอะมากนะครับ ฉากเก็บเลเวลแบบนี้นะ มี lag นะครับเมื่อกี้ เอฟเฟกต์นี้อลังมากนะครับตอนนี้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ เล่นไปด้วยดูไปด้วย แบตเหลือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแบตลดมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสาม องศานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่เกม Genshin Impact นะครับ มาที่เกม Genshin Impact นะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิก การแสดงผลนะครับ ณเดชจะปรับเป็นต่ำสุดก่อน แล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ นะครับ แล้วเราก็เปิดดู frame rate นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่เมื่อกี้ ห้าสิบห้า นะครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด โอเค ได้อยู่นะครับเนี่ย มา ก็ทดสอบเลยนะครับ ลองเล่นกันเลย ตอนนี้ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ เมื่อกี้มีลดมาเหลือ ยี่สิบหก ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินในตัวเมืองดูบ้างนะครับ มา ในตัวเมืองนะครับ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง นะครับ เมื่อกี้มีตกเหลือ ยี่สิบสาม บ้างก็มีนะครับ ฉากในเมืองนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองปรับลงมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองปรับ frame rate เหลือสัก สามสิบ ดูสิ พอปรับ frame rate ลงมานะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ตอนนี้ผ่านมา สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ สอง ชั่วโมง แบตเหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแบตลดไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ อัตราการ refresh หน้าจอนะเดเปิดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเราต้องการอยากให้ประหยัดแบตนะครับ ก็ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ แบบนั้นก็จะช่วยในการประหยัดแบตยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราสามารถลดความสว่างลงได้อีกนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า ตัวเครื่องความสว่างนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ณเดดูแล้วแบบ อื้อหือ เดี๋ยวลองให้ดูกันอีกทีนะครับ นี่คือความสว่างนะครับ สำหรับคลิปทดสอบเล่นเกม สอง ชั่วโมงของเครื่อง OnePlus Nord CE ห้าG นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่กระดิ่ง เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ก็เวลาที่ณเดชน์มีคลิปใหม่หรือมีข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าตอนนี้ณเดชน์ได้ทำการลงคลิปใหม่แล้ว แล้วก็ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ กดถูกใจแบบนี้ให้ณเดชน์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ